ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ละครจนกว่าจะได้รักกัน 2 EP แรกมีหมดนะคะ ทั้งโรแมนติกแล้วก็ตีกันแบบ comedy เรื่องนี้ต้องขยี้หมาก-ปริญและญาญ่า-อุรัสยา ถึงการเวิร์กช็อปเพื่อละครเรื่องนี้ เห็นว่ามีทั้งหมี แล้วก็ม้าแคระค่ะ
ตื่นเต้นมากผมไม่รู้ต้องทำยังไงเลยไม่รู้ต้องทำตัวยังไงเพราะว่า
มันใหม่มากเนาะทีของพี่นก
เหมือนศูนย์อะ
Yeah.
เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยเราแค่อ่านบทมาบ้าง ตอนนั้นถูกไหมแล้วก็มาถึงคลาสเวิร์กช็อป
ใช่ เวิร์กช็อป
เราก็ แค่ทำตามที่เขาบอก พยายามเปิดใจแล้วก็เปิดการรับรู้ของเราว่าแบบ
อ่าฮะ
ลองดูวะ
ใช่ เพราะว่าตอนที่เราเวิร์กช็อปพี่นกเหมือนแบบอยากให้เราแบบว่าแบบ เปรียบตัวละครให้ตรงกับสัตว์ตัวหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วมันซึ่งมันดีมากนะทุกทุกครั้งในทุกทุกครั้งที่เราอยู่ในฉากเราพยายามนึกถึงสัตว์ตัวนั้นอยู่นะว่าแบบ
Yeah, I really liked it. อือฮึ
มันจะเป็นยังไงมันจะทำท่าทางยังไงการ
อืม
แอคหน้ากล้ามเนื้อหน้ากล้ามเนื้อโครงสร้างอะไร
Yeah, muscle memory พี่คืออะไรนะคะพี่คือตัวอะไรนะ
อย่างเงี้ย หมี เหมือนหมี หมีก็จะยืนแบบมันจะรู้ที่แบบมันจะยืนแบบทิ้งๆแล้วก็แบบหน้ามันก็จะแบบ มันนั่นแหละปล่อยทุกอย่าง
ของย่าเป็นม้าแคระ ที่สวยมากอยากรู้อยากเห็นมีความแบบดีดนิดนึงเหมือนจะโตแต่ไม่โต
เอาตัวเองมาเล่นมันเนี่ย
No.
เหรอ
No, no.
ถ้า character ของอาโปเป็นม้าแคระที่สวย เหมืองก็ต้องเป็นหมี ที่หล่อมากๆเหมือนกันค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง